ข้อหาที่ปปช.เรียกเต้พระรามเจ็ด ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือ สนับสนุน ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่มีวัตถุประสงค์ล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สัญญาณที่ถูกส่งออกมา เป็นที่แน่ชัดแล้วว่าการจัดการ ในกรณีของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะ สส สี่สิบสี่คน ที่ลงนามในเอกสารเสนอ เอกสารเสนอแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง สัญญาณที่ถูกส่งออกมาเมื่อวานนี้ เป็นสัญญาณที่ถูกส่งออกมาจากสำนักงานป้องกันและ ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ปปช.ได้ออกหมายเรียก อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายมงคลกิจ หรือฉายาเต้พระรามเจ็ด อดีตสส หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ปัจจุบันไปเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ หลายคน อาจจะมองเผินๆว่าเป็นเรื่อง ที่ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อน และบางคนอาจจะไม่ชอบเต้พระรามเจ็ด อาจจะบอกว่าดีแล้วสมน้ำหน้า ถูก ซะบ้าง เพราะเต้พระรามเจ็ดเป็นคนที่ร้อง หรือคนที่แสดงความคิดเห็น หรือแม้กระทั่งไปแจ้งความดำเนินคดี กับพรรคก้าวไกลหรือสสพรรคก้าวไกลหลายครั้งในเรื่องของการล้มล้างการปกครอง แต่ถ้าเรามองลึกไปกว่านั้น ข้อหาที่ปปช.เรียกเต้พระรามเจ็ด ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือ สนับสนุน ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่มีวัตถุประสงค์ล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ท่านทั้งหลายครับ นี่คือ ข้อกล่าวหา เหตุการณ์ที่นำมาเรียก เต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดหรือเต้พระรามเจ็ดหรือนายมงคลกิจ ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม กลุ่มราษฎร และแนวร่วมธรรมศาสตร์เพื่อการชุมนุม ได้นัดหมายชุมนุมกันที่สนามหลวง ได้นัดหมายชุมนุมกันที่สนามหลวง มีคนเข้าไปร่วมชุมนุมจำนวนมาก ประมาณการว่า อาจจะถึง หนึ่งหมื่น คน ในขณะนั้นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นพรรค ก้าวไกลก็ดีพรรคเพื่อไทยก็ดีก็เข้าร่วม การชุมนุม จำนวน เป็นร้อยคน จำนวนเป็นร้อยคนในขณะนั้นนายเต้มงคลกิจหรือสสมงคลกิจนั้นยังอยู่ก้ำกึ่งเพราะเคยเป็นผู้ออกเสียงสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี ในที่ประชุมรัฐสภาตอนต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สสมงคลกิจคือเสียงที่เห็นชอบ แต่วันนั้นนายมงคลกิจ จะด้วยอาการห้าว หรือจะเข้าไปสังเกตการหรือจะอ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ภาพที่ปรากฏชัดก็คือนายมงคลกิจได้ยืน ข้างสสของพรรค ก้าวไกลก็คือสสณัฐชาและได้ยกมือชูสามนิ้วขึ้น ปปช.บอกว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสนับสนุนว่าข้อกล่าวหามีมูลความผิด ซึ่งเป็นข้อสรุปจากคณะกรรมการไต่สวน ที่ได้ตั้งขึ้นเพื่อที่จะดำเนินการเอาผิด ในฐานะ กระทำผิด เป็นการจงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง ถ้าปปช.ชี้มูลว่าผิด ถ้าเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ก็ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ และ จะต้องส่งเรื่อง ให้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองดำเนินการ ผลของการดำเนินการก็อย่างที่เห็นครับ ผลการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณปาลีนา ไม่ว่าจะเป็นกรณีของคุณกนกวรรณ ไม่ว่าจะเป็นกรณีอื่นๆที่ตามมาที่ไม่โด่งดังมากนักก็คือการตัดสิทธิ์ ทางการเมือง ตลอดชีวิต และทำไมต้องยกเอากรณีของนายเต้มงคลกิจหรือสสมงคลกิจ มาเปิดเรื่องว่ามันคือการส่งสัญญาณกวาดล้าง นายเต้มงคลกิจยืนอยู่เคียงข้าง กับฝั่งของพลเอกประยุทธ์ หรือขั้วอำนาจเดิม เกือบจะเต็มสองเท้า บางครั้งก็ยืนเต็มสองเท้าบางครั้งก็ยืนหนึ่งเท้ากับอีกครึ่งเท้า แต่นายมงคลกิจไม่เคยไปยืนฝั่งของก้าวไกลเลยแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เคยครับ แต่เมื่อนายเต้มงคลกิจไปปรากฏตัวในที่ชุมนุมในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้แสดงอาการยกมือ ชูสามนิ้วเหมือนผู้ชุมนุมทั่วไป เราอาจจะมองว่าเป็นการ ประพฤติตัวปฏิบัติตัวเช่น เข้าเมืองตาหลิ่ว ก็หลิ่วตาตาม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ เมื่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้ไต่สวน ไต่สวนอย่างละเอียดแล้ว มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะสรุปว่า ข้อกล่าวหามีมูลเป็นการกระทำอันเป็นการจงใจ ปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจ ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง เพราะในการชุมนุม ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมพร้อมกับกลุ่มราษฎรที่จัดชุมนุมกันวันนั้น มันสืบเนื่องจากการชุมนุมในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่มหาวิทยาลัยศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตและศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการเสนอเรื่อง การปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเป็นการกระทำการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยและให้อานนท์นำพาลุงปนัสยาไม้ ไม้ระยองเลยนะ หยุดการกระทำดังกล่าว ในความเป็นจริงก็คือเมื่อชุมนุมกันวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้ว คณะแนวร่วมธรรมศาสตร์ เพื่อการชุมนุมและการชุมนุมเนี่ยก็ได้นัดหมายกันอีกครั้งกลางเดือนกันยายนก็คือหนึ่งเดือน กับอีกสิบวันต่อมานัดกันที่สนามหลวง แล้วก็พูดเรื่องนี้อีก และมีการยื่นข้อเรียกร้อง ในวันนั้นมีการบุกเข้าไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์ไม่ให้เข้า โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหลายของการชุมนุม ปปช.ได้ สรุปการไต่สวนว่าผู้เข้าร่วมการชุมนุม โดยเฉพาะบุคคลที่ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เข้าร่วมการชุมนุมและได้ชูสามนิ้ว เป็นการกระทำที่จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม อย่างร้ายแรง นี่คือ ข้อสรุปทางคดี ของปปช.และได้เรียก นายมงคลกิจอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาพบ ปปช.ในวันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกา ที่ปปช.สนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี นี่คือข้อเท็จจริงครับ แล้วมันกวาดล้างยังไง ผมต้องบอกท่านทั้งหลายครับ รูปที่เขาเอามาเป็นหลักฐานในการ เอา ข้อหา แจ้งข้อกล่าวหาให้สสอดีตสสมงคลกิจก็คือรูปที่นายมงคลกิจชูสามนิ้ว ในการชุมนุมวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ก็คือตอนกลางคืนวันที่ สิบเก้า นั่นแหละ พอเช้าวันที่ ยี่สิบ ลุงปนัสยาไปยื่นข้อเรียกร้องให้กับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเสร็จก็ประกาศสลายการชุมนุม รูป รูป ย้ำนะครับที่ชูสามนิ้วในเหตุการณ์กิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง กับข้อเรียกร้องที่ ศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยว่าเป็นการชุมนุมและข้อเรียกร้องที่เป็นการล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น คือ หลักฐานที่มัดแน่นว่า นี่คือการกระทำ ที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ และฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง โทษ ก็คือตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิต แล้วที่ผมบอกว่าในวันนั้นมีสสเกือบร้อยคน เข้าไปชุมนุม ร่วม จะไปสังเกตการหรือจะไปร่วมกับเขาไม่รู้วันนั้นมีรูปและรูปพวกนี้หน่วยงานตำรวจสันติบาลหน่วยข่าวกระทรวงมหาดไทยหน่วยข่าวกองทัพบกหน่วยข่าวกองทัพเรือหน่วยข่าวกองทัพอากาศ สำนักงาน ข่าวกองกลาง สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ ที่เข้าไปร่วมสังเกตการได้มีการบันทึกภาพ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อีกจำนวนหลายต่อหลายคน ว่าเมื่อมีการชูสามนิ้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เข้าไป ร่วมชุมนุมในวันนั้นก็ชูสามนิ้วด้วยไม่ใช่ชูสามนิ้วเฉพาะนายมงคลกิจ นี่คือการกวาดล้างนะ แค่รูปนายมงคลกิจก็มีสสของพรรคก้าวไกลน้องกายณัฐชายืนชูสามนิ้วอยู่ข้างๆด้านหลังก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีก นอกจากนั้นแล้วบริเวณที่ชุมนุมของสสพรรคเพื่อไทยที่ไปตั้งเตะตั้งเต็นท์แจกน้ำอยู่เวลาเขาชูสามนิ้วสสพรรคเพื่อไทยก็ชูสามนิ้วด้วย ผมเห็นรูปนี่ครับไม่เคย เคยมีคนส่งมาให้ผมดู ในวันที่สิบเก้ากันยายน ยืนกันอยู่ที่เต็นท์แจกน้ำ ทางเข้าสนามหลวง บริเวณอนุสาวรีย์พระแม่ธรณีบีบมวยผมพรรคเพื่อไทยตั้งเต็นท์แจกน้ำอยู่บริเวณนั้น สสพรรคเพื่อไทยก็ไปลุม อยู่ที่นั่นกันนะครับ มวลชนเดินมาไอ้สสพรรคเพื่อไทยก็ชูสามนิ้วให้มวลชนก็ชูสามนิ้วให้ ภาพข่าวก็ออก ภาพ หน่วยข่าวที่ถ่ายไว้ได้ก็ มีเป็นหลักฐานอย่างชัดเจน อันนี้เพื่อไทยนะครับไม่ต้องพูดถึงสสพรรคก้าวไกลนะครับไปหน้าเวทีบ้างไปชูกับเขา เวลาเขาร้องตะโกนว่าเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญแล้วก็ชูสามนิ้วมีการถ่ายรูปมีการบันทึกคลิปไว้ เรื่องนี้ก็จะมีการดำเนินการ ถ้าดำเนินการเรื่องนี้กับมงคลกิจ เต้พระรามเจ็ดหรือเต้ศูนย์ศูนย์เจ็ดแน่นอนครับลาม เรื่องนี้ลุกลามใหญ่โตมาก เพราะมันไม่ได้มีแต่เฉพาะสสเต้มงคลกิจคนเดียวนี่ ก้าวไกลนะมีอยู่แล้วไปร่วมอยู่แล้ว เพื่อไทยนะสิครับ เพื่อไทยก็มี ยืนยันว่าเพื่อไทยก็มีเพราะวันนั้นมีการตั้งเต็นท์พรรคเพื่อไทย ติดป้ายอย่างชัดเจนเวลาเขาชูก็ชูกับเขา เมื่อมามองถึงตรงนี้ เห็นได้ชัดว่าขบวนการในการกวาดล้างที่ใช้เนติสงครามก็คือสงครามด้านกฎหมายเอากฎหมายมาเป็นอาวุธในการทำสงคราม ทางการเมืองกันกำลังเกิดขึ้น มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ การสร้างความชอบธรรมในการเอาผิดลงโทษ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คน สี่สิบสี่ คนครับ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ศาล รัฐธรรมนูญได้นัด เพื่อ ร่วมกันพิจารณาคดี การล้มล้างการปกครอง ที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้ส่งมา ให้ยุบพรรคก้าวไกล เพราะกระทำผิด ตามที่กฎหมายพรรคการเมือง บัญญัติไว้ แน่นอนที่สุด หลายคนก็มีโอกาสที่จะลุ้นที่จะหวังว่าการยุบพรรคก้าวไกลนั้น อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเรามองแบบ เหตุที่มันเลวร้ายที่สุด ศาลวินิจฉัยยุบ พรรคก้าวไกลแน่นอนครับต้องตัดสิทธิ์คณะกรรมการการเลือกตั้งโอ้ประธานโทษตัดสิทธิ์คณะกรรมการบริหารพรรค นั่นก็คือพิธา ชัยธวัฒน์ อภิชาติ อยู่ประมาณหกคนนี่แหละครับ ถูกตัดสิทธิ์ แน่นอนสิบปี ตอนนี้โดยอายุเฉลี่ยของคนเหล่านี้ก็ประมาณสี่สิบสี่ปี ถ้าตัดสิทธิ์สิบปี ก็ประมาณห้าสิบสี่ก็จะกลับมาใหม่ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อปปช.ส่งสัญญาณว่าแค่นายมงคลกิจ สสเต้พระรามเจ็ดเข้าร่วมชุมนุมในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วไปชูสามนิ้วกับเขานั่นคือความผิด เป็นการกระทำที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืน หรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นี่ชูสามนิ้วนะ ยังเจอข้อหาหนัก มีความผิดตามที่กล่าวหาโทษก็คือตัดสิทธิ์ การสมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิต